สองหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่หมู่สิบสามบ้านชัยนิเวศนะครับอำเภอเวียงชัยตำบลเวียงชัย จังหวัดเจียงไฮ้โอ้โห โอ้เป็นกำเมืองขนาดนี้ครับก็หมายความว่าวันนี้มาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนที่จังหวัดเจียงไฮ้เหนือสุดยอดในสยามที่นี่ครับพบกับเกษตรกรผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนท่านนั้นมีหัวก้าวหน้าด้านการเกษตร สามารถปลูกทุเรียนพันธุ์มูซันคิงและหมอนทองเพราะท่านบอกว่าความก้าวหน้าทางการเกษตรคือการส่งออกและท่านก็มองว่าการส่งออกของท่านนั้นจะต้องเป็นการส่งออกที่ยั่งยืนตัวแล้วท่านก็หันมาใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอวันนี้มาพบกับตัวท่านเลยครับและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์พร้อมทั้งเจ้าของสวนสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ท่านแรกคงเป็นเจ้าของสวน
ครับ
ชื่อว่าอย่างครับ
ผมสัญญาโรจนรัตน์ครับ
ชื่อเล่นครับผม
จื่อแจ็คครับ
โอ้โหนี่คือเจ้าของสวนหรือว่าผมขออนุญาตเรียกว่าพี่แจ็ค
ได้ครับได้ครับครับผม
ครับผม อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับชื่ออย่างครับ
ผมโสพลครับผม
นามสกุลครับ
โสพลวิญญารัตน์ครับ
ชื่อเล่น
หมอมีเล่นครับจีแต้
ชื่อแต้เลย
ของแต้ครับ
แล้วผมขอฮ้องว่าไอโซได้หรอครับ
ได้ครับผัม
ส้นๆนะครับผมท่านที่เคารพครับและโอกาสนี้ ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนแห่งนี้อยู่ที่นี่พร้อมกันแล้วผมขออนุญาตถามเจ้าของสวนแห่งนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าที่นี่เนี่ยครับ ไอ้ ไอ้แจ็คเนี่ยนะครับคิดจะได้ถึงมาปลูกทุเรียน พันธุ์มูซันคิงกับ สวนทุเรียนพันธุ์หมอนทอง
รู้สึกว่าไอ้มูซังคิงนี่จะทนความหนาวได้ครับแล้วก็ออกแข็งแรงหน่อย
ครับ
แต่หมอนทองนี่ ความหนาวได้ครับถ้าต่ำกว่าสิบองศานี่ใบไข่ร่วงละ
อ๋อคือแนวคิดที่เขาปลูกมูซันคิงก็คือว่า
ต่ำกว่าสิบ
กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องของความหนาวความเย็นของจังหวัดเจียงไฮ้
ความหนาวครับ ครับ
เราก็เลยใช้มูซันคิงว่าน่าจะทนกว่านี่นะครับผมแล้วมันเปลี่ยนไปอันก่อนครับผม
ครับ ทนกว่า มันเคยมีปีหนึ่งครับที่เชียงไฮ้ปลูกเยอะเลยครับปลูกกันนักขนาดรอบปีนั้น ไอ้ มูสคิงบ่ตายแต่มันท้องตายหมดเลยครับ ในปีหนึ่ง
เวลาตายนี่มันเกิดจากอะไรอย่างมาก่อนครับ
มันปลูกใหม่ครับมาหนึ่งปีเนาะเดี๋ยวความหนาวปั๊บทิ้งใบใบจะร่วงหมดเลยครับ
อืม
พอร่วงหมดเรียบร้อยเลย หมดหนาวนี่แบบฟื้นแล้ว
อันนี้ บอกฟื้นแล้ว
ไม่ฟื้นแล้ว
และอันไอ้แจ็คเนี่ยปลูกทั้งหมดเนี่ยครับเป็นมูซันคิงกี่ต้นครับ
ประมาณร้อยต้นครับ
หมอนทองครับ
สาวต้นครับ
สาวต้น
ครับ
ตอนนี้มูซันคิงอายุกี่ปีครับ
สองปีครับ
สองปีละ
ครับ
หมอนทองแล้วครับ
ประมาณเข้าจะห้าปีครับห้าปีห้าปี
ห้าปี
พฤษภานี่พอดีครับที่ผ่านมาเนี่ยครับห้าปีเต็ม
พฤษภานี่ห้าปีอ๋อที่ผ่านมานี่ห้าปีพอดีนะครับ
ครับครับ
เอาละครับในฐานะที่เป็นเจ้าแรกๆถูกครับ
ครับผม
สามารถที่จะบอกได้ครับว่า การที่เราดูแลครั้งแรกๆนั้นมีวิธีการดูแลอย่างใดแบบไหนและจำมาจากไผ่ครับ
ก็ส่วนมากทั่วไปครับศึกษาทางอินเทอร์เน็ต ทำตามอินเทอร์เน็ตก็เปาะเปาะเปาะแปะไปก็ใจฮอร์โมนทุกอย่าง <laughs> เท่าที่ที่เจอใจมั่วไปหมดเลยครับ
เอาใจมั่วไปหมดเลย
ครับ
นะครับและตอนที่ใจมั่วๆนั่นแหละตัวของไอ้ต้นต้นทุเรียนมันมีผลจะได้บ้างครับ
มันรู้สึกว่าใบใบมันออกเหลืองครับมันมาเขียวเอาออกเหลืองมันมางามมันมาสดชื่นมันต้องบอกใครขึ้น
แล้วมาเจอผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนคาโดซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรเนี่ยตอนไหนครับ
เพื่อนแนะนำนะครับ
ครับเพื่อนแนะนำว่าใดครับ
ครับ เขาลองใจพอแล้วเห็นเขาใจดี
ครับ
ผมก็ลองใจดูเนาะเอ้ยก็ดีอยู่ครับจากใบเหลืองมันเริ่มเขียวขึ้น เออคงจะดีแล้วแนวทางเนี่ยผมใจมาแปดเดือนก็ดีขึ้นครับตอนนี้ก็ใบเขียวหมดดูงามแล้ว
ครับ
มันเขียวเนี่ยเนาะแล้วก็ความหนาก็มี
แล้วตอนนี้ไอ้ตัวทุเรียนหมอนทองอ่ะที่ว่ามียี่สิบต้นเนี่ยนะครับแล้วก็ใจไปแล้วเนี่ยมันห้าปีแล้วมันให้ดอกออกผลพ้องกับครับ
แต่ถาด ออกครับกำลังนี่ปีแรกครับ
เอาครับ
<laughs> ปีแรกปีแรกพอดี
ทุเรียนห้าปีนี่ปีแรก
ครับนี่ก็ปีแรกครับ
หลังจากใช้
เพิ่งใจแปดเดือนกำลังออกปีแรกชุดแรกนะ
นะครับ
ครับผม
ใช้คู่หูมาแปดเดือนละ
ครับครับ
โอ้แล้วครั้งแรกเนี่ยในการที่ทุเรียนหมอนทองออกครั้งแรกนี่
ครับ
ตอนที่เราใช้คู่หูนะไปบำรุงต้นทุเรียนหมอนทองอายุห้าปีนะครับ
ครับ
ไปบำรุงด้านไหนบ้างครับ
ผมมาทุกส่วนมากกว่าครับ
ครับ
เพราะผมผมบอกมาเน้นถ้าออกดอกนี่เพิ่มสมบูรณ์สมบูรณ์ก่อนอาจจะออก เนาะแต่ฮอร์โมนช่วยฮอร์โมนตรงนี้มันมันช่วยหลายอย่างไง
ใช้คู่หูเนี่ยนะฮะ
เออของมันสมบูรณ์มันก็ออกเองแต่ถึงฤดูกาลมันก็ออกเอง
อ๋อ
ของมันสมบูรณ์
นี่นี่หมอนทองเราเห็นแล้วครั้งแรกเลย
นี่ผมผมไม่ได้ใส่สารอย่างสักอย่างครับ
ครับ
หมายความว่าให้สมบูรณ์ใจใจฮอร์โมนตัวเนี้ยเขาสมบูรณ์ต้องออกเองดูดูใบเขียวเขียวเขียวดีดีครับ
ครับ อ๋อ ครับแล้วก็พอปรากฏว่าพอมันออกแล้วตอนเนี้ย ต้นนึงเนี่ยนะครับอายุห้าปีเนี่ยออกสักกี่ลูกต่อต้นครับเนี่ย
เฉลี่ยประมาณสัก สิบกว่าลูกสาวลูกนะครับ
โอ้
เพราะผมมันต้นต้นกลางแขนครับ กลางแขนน้อยอยู่
เอ้า
ผมมันน้อยกลางแขน
เอ้าเพราะอย่างถึงไปวิธีการตัดแต่งของไอ้แจ็คถึงเป็นแบบนี้ครับ
เพราะผมผมเคยดูหนังสือเขาแนะนำว่าปลูก ปลูกทุเรียนยุคใหม่ ใจพื้นที่น้อยคุ้มค่า หนึ่งไร่ก็ปลูกได้หกสิบต้น
ครับ
เพราะสอบพื้นที่น้อยผมที่แคบถ้าแปดคูณแปดก็ได้ประมาณสักห้าสักสองต้นเนี่ยแต่นี่ไร่หนึ่งได้ต้องหกสิบต้น
และในเชิงความเป็นจริงเนี่ยมันในเชิงทำแบบนี้เนี่ยมันมันเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่เราสามารถจะใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่จะได้ครับ
ได้ครับแต่ความสูงประมาณสี่เมตรกึ่งตัดยอด กิ่งกิ่งแล้วไว้สิบสองกิ่ง
อันนี้ก็ถือเป็นเทคนิคส่วนตัวของไอ้แจ็คเอง
บอกบอกครับมีคนทำมาแล้วครับ
ทำมาแล้ว
มีมีผมก็ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นวิธีการที่ เรียกว่าท่านที่เคารพอาจจะเพิ่งเคยเห็นเพราะเป็นมูซันคิงถูกไหมครับ
ครับบูซังคิงครับ
เป็นมูซันคิงแล้วก็เป็นกลางแขนแล้วของหมอนทองเราทำแบบนี้ก่อนครับ
เหมือนกันครับ
ทำทุกอย่างแบบนี้เลย
ครับเหมือนกัน
ดังนั้นท่านทั้งหลายครับก็ถือว่าเป็นสวน ต้นแบบอีกต้นแบบหนึ่งนะครับที่ มีการดูแล้วก็นำมาใช้เพื่อให้เห็นว่าประโยชน์นั้นนะครับมันสามารถใช้ในพื้นที่ที่เล็กได้นะครับแต่ว่าจะผิดจะถูกนั้นไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่
สิ่งนี้คือเป็นการทำที่เกษตรกรนั้น
ทดลอง
ค้นคว้าทดลองแล้วก็มองว่าเป็นมุมมองที่นะครับสามารถจะเผยแพร่ได้แต่สิ่งสำคัญครับเพราะท่านใช้นะครับผลิตภัณฑ์สามเกลอซึ่งมีเวอร์แพนหรือเวอร์แพนคอร์สารซึ่งเรียกว่าคู่หูเนี่ย ตอนนี้มาถามวิธีการใช้บางดีกานะครับว่าวิธีการใช้เนี่ยไอ้แจ็คใจจะได้ครับนะครับ
ผมใจส่วนมากผม ใจก่อนที่ผมขาดทานอาหารผมฉีดก่อนทุกสิบวัน
ส่วนผสมครับ
ก็ส่วนผสมก็ตามตาซองครับ
ซอง
ประมาณนี้อ่าตามตาซองก็มีบอก
อ่าหนึ่งซองน้ำหนึ่งพันลิตรนะครับแล้วก็หนึ่งขวดน้ำหนึ่งพันลิตร
ครับ ครับ
คือหนึ่งชุดต่อน้ำพันลิตรครับผมแล้วก็เราฉีดพ่นนี่กี่วันครั้งครับ
พันลิตรครับ สิบวัน
สิบวันครั้ง
พร้อมสิบวันครับสิบวัน
ตลอดเลย
ตลอดเลยครับสิบวันครั้ง
ในช่วงที่มีลูกมีผลนี่เราก็ฉีดไปเรื่อยๆโอ้โห
ทุกสิบวันครั้ง
เด็กก็เห็นตามที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับที่ท่านเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้ากำลังเห็นผลผลิตและเห็นลำต้นเห็นการที่การเจริญเติบโตที่พี่แจ็คได้มาค้นพบว่าสิ่งที่พี่แจ็คทำนั้นเพราะพี่แจ็คนี่เป็นนักทดลอง
ครับ
นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสวนแห่งนี้นะครับมาเที่ยวได้
ครับได้ครับ
อันนี้มีชื่อสวนว่าอย่างไรครับเผื่อคนไก่ไปไก่มาแบบนี้
เชิญเลยครับ สวนโรจนรัตน์ครับ
ครับ อยู่ที่บ้านมาต้นต้นนะครับเนาะ
ครับ
อยู่ที่หมู่สิบสาม
เมื่อสามชัยนิเวศ
ครับ
ครับบ้านชัยนิเวศ
อำเภอเวียงชัย
อำเภอเวียงชัยครับ
ครับจังหวัดเชียงรายเอาละครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ ผู้ที่กำลังชมอยู่นะครับเห็นอยู่ก็คือว่านี่เป็นสวนทดลองอยากปลูกอะไรผสมผสานเข้าไปแล้วก็ดูจากตำราอื่นบ้างนะครับแล้วก็ค้นคว้าด้วยตัวเองเป็นอย่างนี้ จนมาค้นพบสามเกลอนะครับเมื่อกี้พูดถึงคู่หูไปแล้ว
ครับผม
หญิงเกษตรพี่แจ็คแค่อย่างไรครับ
ใส่ทุกสี่สิบวัน
สี่สิบวัน
ครับ
ประมาณเดือน
ต้นต้นประมาณสองโล
ต้นประมาณสองโลนะครับ
ครับเฉลี่ยสองโลทุกสี่สิบวัน
สี่สิบวัน เห็นอะไรอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ดินดีขึ้นหน่อยครับบอกแข็งแข็งซึ่งว่าคนต้นทุกทุกครั้งที่คนต้น เราถอนหญ้าโอ้โหจะแข็งมากเลย ตอนนี้ดีขึ้น
อ๋อ
ผมผมใส่ใส่มดนะรวมหมดเลยผมใส่ไม่ให้เป็นจุดใส่เข้าใจหมดเลย
โอ
ไป้ดีมันถอนง่ายขึ้นถอนง่ายขึ้นเออ
เรียกว่า ถอนง่าย อ๋อแปลว่าดินร่วนดี
จะ ครับ
แล้วก็ถอนหญ้าง่ายนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับเอาเป็นว่าในช่วงนี้ใส่มาแล้วดูแลมาแล้วนะครับก็เกิดการเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
ไอ้สูครับ
ครับผม
ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ มาดูตั้งแต่เริ่มต้น ช่วยเล่าตอนต้นๆให้ผมฟังหน่อยว่าตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์เป็นจะไดครับ
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนมาได้เจอผลิตภัณฑ์นี้ซึ่งว่า ต้นไม้นะครับเนาะ
ครับส่วนของไอ้แจ็ค
อย่างอย่างอย่างสวนไอ้แจ้งเนี่ยครับ
ครับ
มันก็จะมีเป็นโรคใบเหลือง
ครับ
และเป็น เป็นล้า
ครับ
นะครับ ละโรค บางสิ่งบางอย่างหลายๆโรคเข้ามานะครับเนาะ
ครับในฐานะที่ปรึกษาเนี่ยครับ อยากจะให้พี่น้องในจังหวัดเจียงไฮ้เนี่ยครับได้หันกลับมาใช้พวกอินทรีย์เนี่ยไอโซจะพูดในกับคนจังหวัดเจียงไฮ้ครับ
ครับก็ขอน้อมเชิญพี่น้องเจียงไฮ้ ทุกท่านนะครับ ที่รักเรื่องเกี่ยวกับ การอินทรีย์หรือสุขภาพของตัวเองนะครับอยากเชิญชวนว่าให้ท่านอาหารมาใจ สินค้าของที่เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นยอเวอร์แพนในคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยครับ ถ้าไผ ยังบ่ได้เคยใช้ก็มันจะนะครับผมขอเชิญใช้ แล้วก็มาพิสูจน์เอา บ่ต้องคนอื่นต้องฟังอื่นครับพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าใจแล้ว อาการของต้นไม้นะเป็นได้พ่องครับต้นไม้ไม่เคยโกหกใครนะครับเนาะครับ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีต้นไม้ก็สวยงามนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องสวนทุเรียนทุกสวนนะครับในเจียงไฮ้นะครับ มาใจตรงนี้กัน แล้วคำตอบคำถามท่านดูเองจากหลังจากที่ท่านใช้ต้นไม้ไปละประมาณ สามอาทิตย์จะเห็นผลได้ชัดเจนครับผม
ครับผมโอ้โหนี่คือที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
ครับสุดยอดสุดยอด
ของ สุดยอดนะครับในจังหวัดเชียงรายก็สามารถมาดูนะครับสวนพี่แจ็คแล้วก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ไอ้แจ็คครับช่วยเพิ่มเติมพลังใจของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในจังหวัดเชียงรายและภาคเหนือว่าท่านสามารถ
ครับสุดยอด
ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอในการบำรุงดูแลรักษาต้นทุเรียนได้จะได้เรียนเชิญครับ
ผมว่า คุ้มค่าครับที่เขาลดค่าใช้จ่าย คือใจตัวเดียว อย่างอื่นต้องใจครับแล้วก็ลดต้องใจยาจับไป ผมชอบตัวนี้
อ๋อครับ
ครับ
เก้าอี้สั้นๆ
ครับสั้นๆครับ
โอ้โหครับลดต้นทุนนะครับบ่ต้องไปห่วงบ่ต้องใช้อย่างอื่นเพิ่มเติม
ใช่
และที่สำคัญครับก็หมายความว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี่มันเป็นประจักษ์พยานโดยรวมนะครับและโดยเฉพาะไอ้แจ็คบอกว่าภาคเหนือของเขาเนี่ยนะครับมันมีอย่างที่ต้องศึกษาแต่ผลิตภัณฑ์นี้คือตอบโจทย์ทั้งสามเกลอเวอร์แพนวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมีความภูมิใจครับแล้วก็ขออู้กับเมืองปิดท้ายว่านี่คือต้นเรื่องของการเรียนรู้ทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะวิธีการปลูกทุเรียนในภาคเหนือถือว่าไอ้แจ็คนะครับเจ้าของสวนแห่งนี้เป็นคนที่ทำให้เจียงใหม่เจียงไฮ้ลำปูนลำปางแป้น่านเนี่ยนะครับมีความกระเทือนเรือนลั่นในเรื่องของการเกษตรด้านทุเรียนโดยเฉพาะวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและเราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับเจอกันที่ไหนจะบอกตังคลิปนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวจบ สวัสดีครับ
เวอร์แพนยิงเกษตร
ยังเกษตร
ใจเราดีแต๊แต่ช่วยปลดหนี้เฮ้
ดี นี่